เต่าแดง
เต่าแดง สวัสดีครับพบกับช่วงเต่าแดงแสดงของครับวันนี้มาพบกับโจเต่าแดงแล้วนะครับผมมาครับใครที่กำลังหากีต้าร์ไฟฟ้านะครับผมทรง Strat ทรงวินเทจนะครับผมเรียกว่าใครที่นึกถึงกีต้าร์ไฟฟ้าต้องต้องนึกถึงในใจว่าต้องเป็นทรงนี้แน่นอนทรงเดียวกับพี่เสกโลโซเลยอ่าราคาประมาณ สามพัน นิดเดียว ปิกอัพสาม single coil มาพร้อมสามสีถ้ากำลังหาอยู่พี่โจแนะนำต้องดูคลิปรีวิวนี้เลยครับผมเพราะเราอยู่กับยี่ห้อ Pisariez โอ้โหชื่ออย่างกับพวกแบบพระราชวังอิตาลีอะไรอย่างเงี้ยโอเค ถ้าดูแล้ว ไฟในตัวอาจจะพุ่งพลาดเลยก็ได้ไปรับชมรีวิวเลยนะครับโอเคไปเราอยู่เสียงแตกมา โอเค มา ดูปิกอัพตัวบนบ้างครับเสียงโซโล่จะบาดใจขนาดไหน มาครับดูปิกอัพ กลางบ้างขอบอกยิ่งบาดใจเลย ปิกอัพหลังครับ บาดสุดๆ ดันเลย อ้าว สุดยอดโอ้โหเป็น Strat ที่เล่นลองได้แบบมันเสียงมันกัดมาก เล่นแบบแรงๆนี้ทรง Strat นี้ก็ได้ feel แบบนึงนะใครครับ เอ้า โอเค แก๊กสองนี้ทีเด็ดเลยครับ ขาสับคอร์ดฟังๆนี่ต้องชอบแก๊กสองนะ โอ้โหเด้งสะใจจริงนะมาแก๊กสาม อ่ะออกชัดๆมาแก๊กสี่ก็เด้งเหมือนแก๊กสองเลย มาแก๊กสุดท้าย โอ้สุดยอดจริงๆฮะ ได้จริงๆนะคอคอขาวนี่มัน support โอเคครับ ว้าโอ้โหเรียกว่าเอาเรื่องอยู่นะ single coil เนี่ยเล่นมาขนาดนี้มาครับเดี๋ยวพี่โจมาแนะนำว่าความเจ๋งของตัวเนี้ยมีอะไรกันบ้างฮึอ่าฮะโอ้โหสีดูสี ตอนเล่นอ่ะสีดำนี่สี Sunburst two-tone นะดูหัวโอ้โหเป็นเอกลักษณ์นะครับ อ่าเดี๋ยวค่อยว่ากันให้ดูกันนี่ เฮ้อ โคตรคลาสสิกนะฮะดูด้านหลังโอ้โหดูสี ผมว่า คอคลาสสิกนี้ชอบนะดูเลยมาครับผม ขออธิบายก่อนตัวนี้นะครับมาพร้อม Pick up Single Coil สามอันครับ Single Coil บางคนไม่รู้ เล่นแนวพวก Tattoo Color วงไม้เลยเนี่ยแบบ ตีคอร์ดใสๆเนี่ย นะต้อง Single Coil เลยนะ หนึ่ง volume ปรับดังเบาแล้วโทนทุ้มแหลมอันนี้ก็แล้วแต่มีห้าแก๊ก ห้า selector ผสมเสียงกันจะเอาขุมพลังตัวไหน ปรับได้เยอะแยะนะครับตัวนี้เป็นคอขาวนะครับคอขาวก็คือเสียงมันจะเด้งเวลาสับคอร์ด อ่ามันจะเด้งกว่าคอดำนั่นเองนะบางคนก็ชอบคอดำคอขาวก็แล้วแต่ชอบดูหัวครับ เทพสุดคือเป็นหัวโตโอ้โห Strat หัวโตนะฮะแล้วเป็นทรงที่ผมคิดว่า เป็นทรงที่เขาดีไซน์มาด้วย อ่าเป็นเอกลักษณ์มากตัวนี้เขาบอกคอนี่เคลือบด้านอ่าเวลาเหงื่อเยอะๆนี้มันก็จะเล่นแบบสบาย นะไม่ติดขัดถ้าเป็นคอเคลือบเงาเนี่ยมันจะแบบหนืดๆอันนี้ก็แล้วแต่ชอบนะครับผมตัวนี้มาพร้อมสามสีสีดำที่บอกที่เล่นไปตอนแรกสี Sunburst แล้วก็สี Sunburst two-tone two-tone ก็คือมีสีดำก็สีเหลืองเลยถ้า Sunburst ปกติจะมีดำแดงเหลืองนะ ต้องไปดูในเว็บเอาว่าเป็นแบบไหนเนาะ โอ้โหเรียกว่า ทรงเนี้ย คอวินเทจกรีดแน่นอนนะครับอ่าอยากแนะนำเพิ่มเติมนิดนึงก็คือสายนะครับผมก็แนะนำราคาประมาณกีตาร์ราคานี้ก็เปลี่ยนสายไปเถอะเนาะแนะนำ D'Addario เบอร์เดิมคือเบอร์เก้า นี่ตัวนี้เบอร์เก้าก็นิ่มอยู่ละเนาะเปลี่ยนนี้แจ๋วกว่านี้อีกเนาะแล้วก็ความสูงของสายก็โอเคครับแต่แนะนำต้อง set up นิดนึงไม่ต้องห่วงครับที่ร้านเต่าแดงก็ set up ให้เล่นง่ายพร้อมเล่นแน่นอนโอ้นะจุดเด่นของตัวนี้หนึ่งเลย หัวกีตาร์ครับเป็นเอกลักษณ์มากโอ้โหทรง Strat หัวโตนะ ไม่ธรรมดา เสียงก็ ออกใสๆเด้งอยู่ละตาคอขาว เนาะ ไม่มีอะไรละตัวนี้มาพี่โจสรุปว่าตัวนี้เหมาะใครครับหนึ่ง ลูกค้าที่ หากีตาร์ตัวไฟฟ้านะตั้งงบประมาณ สามพัน นิดเดียว ทรง Strat สีวินเทจสีดำสีอะไรพวกเนี้ยนะ single coil สับคอร์ดเด้งๆคอขาว แนะนำเลยถ้าใช่เนี่ยต้องลองดูตัวนี้เนาะถ้าถูกใจตัวนี้นะก็มาลองได้ที่เลยร้านเต่าแดงนะครับอยู่นครปฐมนะครับแต่ถ้าหากไม่สะดวกมารับเองนะครับทางเราก็ยินดีจัดส่งถึงหน้าบ้านรับประกันของเสียหายสบายใจได้อย่างแน่นอนครับมาพร้อมราคาพิเศษและโปรโมชั่นเยอะแยะ กระเป๋าสายสะพายปิ๊กครบเซ็ตมาที่ร้านนี้ทีเดียวจบแน่นอน สบายใจได้เนาะ ก็สามารถติดต่อได้ที่ ไลน์ Official เต่าแดงนะขึ้นตามด้านล่างนี้เลยนะเดี๋ยวมีพี่เต่าแอดมินพี่เต่า ช่วยตอบมีปัญหาอะไรสงสัยอะไรถามพี่เต่าได้เนาะหรือสามารถโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เก้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ นะครับผมอ่าถ้าอยากดูสามตัวว่าตัวไหนสวยไปดูเว็บไซต์เต่าแดง music dot com เลยอ่าเดี๋ยวพี่โจถ่ายแต่ง ภาพเหมือนจริงเลยนะก็ไม่มีอะไรมากละย้ำกันอีกทีนะครับการซ้อมเป็นหน้าที่ของคุณครับแต่เครื่องดนตรีเป็นหน้าที่ของเต่าแดงนะครับผม ไปแล้วครับผมเขาบอกโหทรงนี้อย่างกับ Fender ครับเออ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  จบแล้ว หนึ่งตัว